ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอคะแนนความสามารถเด็กปืนลุยเลข 2 ต่อปืนใหญ่บุกชนะเชลซี 3-2 เกป้าอาริซาบาลาก้า 6 คะแนนเกป้ารับสัมปทานในฟุตบอลถ้วยต่อครึ่งแรกมีจังหวะต้องออกแรงเซฟลูกยิงยัดเสาแรกของเอสเตวาวปัญหาของเกป้าดูจะเป็นการป้องกันลูกเตะมุมส่วนลูก2ที่เสียก็หมดสิทธิ์ป้องกันแต่บอลยาววันนี้ดีขึ้นกว่านัด FA ครับ กาเบรียล มากัลเญส 7.5 คะแนนการป้องกันในกรอบเขตโทษของกาเบรียลยังโดดเด่นทั้งบล็อกทั้งมงสกัดเกือบจะมงทำประตูจากเตะมุมได้อีกแล้วแต่มงกดลงพื้นเด้งข้ามคาน วิลเลียม ซาลิบา 7 คะแนนก่อนเกมมีเครื่องหมายคำถามว่าจะฟิตทันหรือเปล่าสุดท้ายซาลิบาก็ลงเล่นได้ครึ่งแรกมีจังหวะขึ้นไปปั่นบอลหน้ากรอบเขตโทษเชลซียิงได้ลุ้นเลยการสร้างจังหวะเกมรุกช่วงหลังซาลิบาดูทำได้ดีขึ้นเกมรับซาลิบาก็ยังดีตามมาตรฐานของตัวเอง เยอร์เรียน ทิมเบอร์ 6.5 คะแนนแม้จะมีสเกลลี่อยู่แต่อาร์เตต้าเลือกขยับทิมเบอร์มาเล่นแบ็กซ้ายในเกมนี้มีหลายจังหวะที่ทิมเบอร์ต้องดวล1-1 กับเอสเตวาวถือว่างานหนักพอสมควรเลยแต่น่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกของอาร์เตต้าถ้าเปลี่ยนเป็นไมล์ลงมาอาจดูไม่จืด เบนไวท์ 7.5 คะแนนไว้ขึ้นโขกลูกเตะมุมจ่อๆให้อาร์เซนอลขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่ต้นเกมเกมรับต้องดวลกับเนโต้ซึ่งไว้ก็รับมือได้ดีเขายังมีส่วนกับประตูนำ 2-0 ที่โอเวอร์แลปเข้าไปเปิดเข้ากลางซึ่งซานเชสรับหลุดมือบอลเลยไปเข้าทางปืนโยเคเรส มาร์ติน ซูบิเมนดี้ 7.5 คะแนนครึ่งแรกมีสลับตำแหน่งสอดทะลุไปรับบอลสวยๆอยู่ 2-3 หนเลยรวมถึงมีโอกาสลุ้นประตูด้วยแต่ซูบิเมนดี้ยิงข้ามคานออกไปครึ่งหลังซูบิเมนดี้มายิงให้ทีมขยับหนีห่างเป็น 3-1 ลูกนี้สวยมากการคุมจังหวะเกมตรงกลางก็ยังทำได้ดี เดแคลน ไรซ์ 7 คะแนน ลูกเตะมุมยังคงฉกาจฉกรรจ์เหมือนเคยประตูนำ 1-0 ก็มาจากลูกเตะมุมอินสวิงที่มาลงหัวไว้พอดิบพอดีอาจไม่ได้โดดเด่นที่สุดแต่ไรซ์ก็มีจังหวะเข้าไปช่วยลงไปเชื่อมบอลจากแดนหลังและเก็บบอลจังหวะ 2มาร์ติน โอเดการ์ด 6.5 คะแนน บทบาทส่วนร่วมกับเกมในการลำเลียงบอลในพื้นที่ฮาล์ฟสเปซเขาทำได้ดีรวมถึงการไล่เพรสแดนบนแต่ประตูที่โดนเชลซีตีไข่แตกมันเริ่มที่โอเดการ์ดจ่ายคืนหลังสั้นเลอันโด ทรอสซา 6.5 คะแนนเป็นอีกคนที่ผ่านความฟิตมาลงตัวจริงในเกมนี้ได้ทันการขึ้นเกมบุกทางซ้ายกดดันแนวรับเชลซีได้เป็นระยะเพียงแต่จังหวะสุดท้ายที่หลุดเข้าเขตโทษมันยังติดนิดติดหน่อยครึ่งหลังเงียบลงไปหน่อยการลงไปช่วยเกมรับของทรอสซายังเป็นจุดที่ดีเหมือนเดิม บูคาโย่ ซาก้า 7 คะแนน จังหวะได้บอลสวนกลับซาก้าได้บอลไม่ค่อยได้เปรียบสักเท่าไหร่ ทั้งที่มีพื้นที่และเวลา ต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะเข้าสู่เกมของตัวเองได้ ยิ่งเขาไปเรียกใบเหลืองจากคูคูเรย่าได้ทำให้ซาก้าเล่นง่ายขึ้น โดยเฉพาะครึ่งหลังซาก้ากดดันแนวรับเชลซีได้ดีมาก วิคเตอร์ โยเคเรส 7.5 คะแนน เกมสำคัญโยเคเรสก็ยังได้รับความไว้วางใจจากอาร์เตต้าให้ลงเล่นต่อ ครึ่งแรกก็พยายามจะขยับมากขึ้นในการมีส่วนร่วมกับเกม แต่ยังไม่ได้โอกาสลุ้นประตูที่ชัดเจนนัก ต้นครึ่งหลังโยเคเรสปลดล็อกยิงประตูจาก open play ได้เสียที เมื่อได้ส้มหล่นยิงเข้าไปไม่เหลือให้ทีมนำ2-0 ประตูที่ 3 เขาก็ขยับไปรับบอลในเขตโทษก่อนสะกิดให้ซูบิเมนดี้ยิงประตู ก็หวังว่าผลงานเกมนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาได้ ตัวสำรองมิเกล เมริโน่ 6.5 คะแนนนาทีที่ 67 แทนโอเดการ์ดลงมาแล้ว impact มากๆสำหรับเมริโน่เขาเป็นคนทำทางในการได้ประตูนำห่าง 3-1 และเกือบจะยิงลูกที่ 4 ได้ด้วย แต่ลูกยิงเต็มข้อของเขาไปติดปลายเท้าซานเชสเหลือเชื่อกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ 6 คะแนนนาทีที่ 67 แทนทอสซาไคฮาแวต 6 คะแนนนาทีที่ 81 แทนโยเคเรส กาเบรียล เชซุส 6 คะแนนนาทีที่ 81 แทนไรซ์ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมบุกตบเชลซีคาบ้าน 3-2 มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังจบเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ทีมของเขาบุกมาชนะเชลซี 3-2 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รูปเกมที่เกิดขึ้น ผมต้องยกย่องนักเตะสำหรับฟอร์มการเล่นในเกมที่เราเพิ่งลงสนาม เจอกับคู่แข่งที่ดีมากและมีคุณภาพสูงเต็มสนาม เรารู้สึกว่าในช่วงท้ายเกมหลังจากที่นำ1-3 และครองเกมได้อย่างเด็ดขาดในช่วงนั้น เรามีโอกาสทอง2ครั้งที่จะทำประตูที่ 4 ซึ่งถ้าทำได้สกอร์ก็คงออกมาแตกต่างไปมากแต่ในจังหวะนั้นได้ลูกเตะมุมและยิงประตูตีตื้นขึ้นมาได้ทำให้เกมกลับมาเปิดอีกครั้ง ความรู้สึกอาจไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่ทีมทำได้อีกครั้ง ฟอร์มของซูบิเมนดี้เป็นนักเตะที่สามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ เราต้องเดินหน้าดึงศักยภาพของเขา ระบบการเล่นนี้และความฉลาดของเขาออกมาให้มากที่สุด เมื่อเขาขึ้นไปถึงพื้นที่สุดท้ายในเกมรุกและกรอบเขตโทษ เขามีความนิ่งอย่างมาก สิ่งที่เขามอบให้ทีมในวันนี้น่าทึ่งมากจริงๆ ซูบิเมนดี้ยังพัฒนาไปได้อีก ผมคิดว่าเวลาพูดถึงซูบิเราจะถามกันว่าเขายังทำอะไรได้อีกบ้าง และคำตอบคือเขาทำได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ มันค่อนข้างคล้ายกับคุณภาพของเดแคลน ไรซ์สิ่งที่เราต้องทำคือดึงศักยภาพเหล่านั้นออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระบบการเล่นและในความคิดของเขา เพราะเขาเก่งมากในการยืนหาพื้นที่ต่างๆ การพาบอลขึ้นหน้า การเลี้ยงบอล การชนะด่วน และเขายังมีพรสวรรค์เมื่อเข้าไปถึงพื้นที่สุดท้ายและในกรอบเขตโทษ เขานิ่งมาก เห็นภาพของเกมได้ชัดเจนสุดๆ บางครั้งภาพมันชัดกว่าส่วนอื่นๆของสนามด้วยซ้ำ และสิ่งที่เขาทำได้ในวันนี้มันยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง โยเคเรสกลับมายิงประตูได้อีกครั้งสำหรับประตูนั้นใช่เลยรวมถึงอีกหลายสิ่งที่เขาทำด้วยเช่นกันผมคิดว่าโดยรวมเขาเล่นได้ดีมากผมมองว่าสิ่งที่เขานำมาสู่ทีมมีคุณค่ามากบางครั้งผมเข้าใจว่าคนภายนอกอาจมองไม่เห็นหรือไม่ชื่นชมแต่พวกเราภายในทีมเห็นคุณค่าแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้รับรางวัลตอบแทนด้วยการทำประตูได้ด้วย ก้าวข้ามรอบรองชนะเลิศมันเป็นอีกหนึ่งก้าวและตอนนี้ยังเป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้นเรารู้ดีว่าเรายังต้องเจอกับการต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อกลับไปเล่นที่เอมิเรตในอีกไม่กี่สัปดาห์เพราะพวกเขาเป็นทีมระดับท็อป พูดถึงเบนไวท์ผมคิดว่าผมพูดหลายครั้งแล้วถึงความรู้สึกที่มีต่อเบนไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาทำได้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่รวมถึงสิ่งที่เขาทำให้เราตลอดหลายปีด้วยเขาแสดงให้เห็นแล้วในหลายสถานการณ์ว่าเป็นนักเตะที่พร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมอยู่ตรงนั้นให้ทีมเสมอเป็นคนที่คุณพึ่งพาได้ในทุกสถานการณ์และผมคิดว่าคืนนี้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องทำได้แล้วเรื่องการดึงโค้ชลูกทุ่มเข้ามาช่วยฝึกสอนที่อาร์เซนอลผมไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย โฟกัสต่อไปในเกมถัดไปอีกประมาณ 20 นาทีผมก็จะเริ่มคิดถึงเกมกับ Nottingham Forest และเริ่มเตรียมทีมสำหรับเกมนั้นพร้อมกับดูแลให้ทุกคนฟื้นตัวนั่นคือกิจวัตรของพวกเราผมมีความสุขมากกับสิ่งที่เราทำได้ในคืนนี้ปิดมันไว้ตรงนี้แล้วโฟกัสไปที่เกมถัดไป ชัยชนะนัดนี้ส่งผลต่อโมเมนตัมของทีมอย่างไร ดีมากจริงๆเพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่มาเยือนต้องเจอกันงานยากตลอดพวกเขาเป็นทีมระดับท็อปและเมื่อคุณดูพวกเขาเล่นสดๆจะเห็นเลยว่าพวกเขามีคุณภาพสูงแค่ไหนสามารถฉีกแนวรับคุณได้ในเสี้ยววินาทีด้วยคุณภาพที่มีมันน่าประทับใจมากนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมให้คุณค่ากับสิ่งที่ทีมทำได้อีกครั้ง ซาลิบาให้สัมภาษณ์กับ CBS Sport ว่าผมเหนื่อยกับการจบฤดูกาลโดยไม่มีอะไรในกระเป๋าเลยผมจะทุ่มเททุกอย่างในสนามเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการ ซาลิบายังพูดถึงซูบิเมนดี้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากไม่เคยตื่นตระหนกภายใต้ความกดดันคุณสามารถส่งบอลให้เขาได้แม้มีคนประกบจากด้านหลังเขาก็ไม่เคยลนลานเลยเก่งมากทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลเขายิงประตูได้เยอะเกินไปสำหรับตำแหน่งหมายเลข 6 ด้วยซ้ำพูดกันตรงๆการมีเขาอยู่ในทีมเป็นเรื่องที่ดีมาก ไว้พูดถึงชัยชนะประตูแรกของฤดูกาลและการโฟกัสเกมถัดไปเบนไวท์สะท้อนฟอร์มหลังยิงประตูและความได้เปรียบในเลกแรกเบนไวท์ทำประตูแรกของตัวเองในฤดูกาลนี้ช่วยให้อาร์เซนอลคว้าความได้เปรียบด้วยสกอร์รวม 3-2 ก่อนกลับไปเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศพบกับเชลซี เสื้อหมายเลข 4 ของทีมมงทำประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 6 ของเกมช่วยให้ปืนใหญ่กุมความได้เปรียบในเลกแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนที่วิกเตอร์โยเคเรสและมาร์ตินซูเบเมนดี้จะมาบวกประตูเพิ่มปิดจ็อบชัยชนะใน 90 นาทีแรก ไว้วิเคราะห์เกมอันสนุกในลอนดอนตะวันตกเฉียงใต้พร้อมแสดงความพอใจกับผลการแข่งขันและชี้ถึงจุดที่ทีมยังต้องพัฒนาเพื่อรักษามาตรฐานระดับสูงต่อไปแน่นอนว่าเราดีใจกับชัยชนะแต่เรายังเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรและในจังหวะเปลี่ยนเกมเรายังรับมือได้ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นไว้กล่าวหลังจบเกม แต่เรายิงได้ 3 ประตูชนะเกมนี้และตอนนี้ก็ต้องโฟกัสเกมต่อไปเราจำเป็นต้องชนะให้ได้ไว้ดูเหมือนจะถูกโฉลกกับการยิงประตูใส่เชลซีหลังจากก่อนหน้านี้เคยเหมาคนเดียว 2 ประตูในเกมที่อาร์เซนอลถล่มสิงห์บลู 5-0 เมื่อปี 2024 ผมแค่หาพื้นที่ว่างได้เข้าไปอยู่ในจุดที่บอลควรจะมาแล้วบอลมันก็โดนผมพอดีจริงๆนั่นคือประตูล่าสุดของผมเหรอตอนที่ยิงได้2ลูกนะเหรอผมชอบที่นี่นะ นอกจากนี้ไว้ยังมีส่วนสำคัญกับประตูที่ 2 ของทีมเมื่อโยเคเรสฉวยโอกาสจากความสับสนในกรอบ 6 หลาของเชลซียิงประตูจากลูกเปิดอันอันตรายของแบ็คขวารายนี้เข้าไปกลางเขตโทษ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ